ถ้าท่านทางสาธารณสุข ที่อยู่โรงพยาบาลบอกว่า บุหรี่หนึ่งตัว เท่ากับธูปหนึ่งก้านนะจากงานวิจัยของนายแพทย์ ในส่วนนี้ก็คิดว่า คงจะเป็นความรู้อย่างหนึ่งว่าการจุดธูปนั้น ทำให้เป็นมะเร็งเหมือนกัน นะจุดธูป
สาสุขหาแต่คู่กันเนี่ยสาสุข เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เอากัญชาไว้เห็น
ครับในนี้มีโรงเรียน ผู้สูงอายุเตรียมตัวตายยังมีคุณค่า พอดีผมมีกรอยู่บทหนึ่ง เกี่ยวกับโลภโกรธหลงนะครับสำหรับผู้สูงอายุ
ถ่ายวิดีโอ
อันความโลภโกรธหลง ปลงไม่ได้ จะทำให้ชีวิตไม่แจ่มใส อยากได้นั่นอยากได้นี่มีมากมาย แม้ใกล้ตายยังอยากได้อยู่ทุกวัน อยากได้เงินได้ทองไว้ให้ลูก อยากจะปลูกบ้านหลังใหญ่ๆไว้ให้หลาน อยากมีชีวิตอยู่ยั่งยืนนาน ให้อยู่กับลูกหลานมีสุขสำราญใจ
ถ่ายวิดีโอ
อยากไปท่องเที่ยวดูงานรอบโลก มีคนโปรดอยู่เคียงข้างก็แจ่มใส มีอาหารหวานคาวที่ถูกใจ คนรู้ใจคอยป้อนก็จะดี อยากไปฟังเพลงในบาร์ในผับ อยากจะรับนักร้องกลับบ้าน
ค่ะ